สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift to Kids ก็จะพามารีวิวรถเหล็กจากค่าย Tomica กันนะครับ อ่าวันนี้ก็จะเป็นคิวของเจ้า Bugatti Chiron Pur Sport นะครับ เป็นคันสีน้ำเงิน อ่ามาดูกล่องด้านนอกกันบ้างนะครับ กล่องอันนี้จะเป็นกล่องด้านนอกก็จะบอกว่าเป็นเบอร์ สามสิบเจ็ด นะครับ อ่ามีโลโก้ของทาการะโทมี่นะครับ อ่านี่ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทกเจริญทอยนะครับ ประเทศผู้ผลิตเวียดนามครับ ด้านหลังก็จะบอก รายละเอียดต่างๆนะครับ ด้านบนก็จะมีโลโก้ของ Bugatti เดี๋ยวเรามาดู detail ของรถด้านในกันบ้างนะครับ นี่นะครับเรามาดู detail ของเจ้ารถเหล็กคันนี้กันนะครับ คันนี้จะเป็น Bugatti Chiron Pur Sport นะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือจะเป็นคันที่ Bugatti ผลิตขึ้นมาเพียงแค่ หกสิบ คันทั่วโลกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแบบ เรียบๆเลยนะครับ มีโลโก้ของ Tomica เป็นเบอร์ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ สเกล หนึ่งต่อหกสิบสาม นะครับ อ่าก็บอกว่าเป็น Made in เวียดนามนะครับ นี่เป็นแบบเรียบๆเลย คันนี้น้ำหนักไม่มากนะครับ น้ำหนัก กลางๆไม่ไม่หนักไม่เบาเกินไป มาดูที่ตัวรถนะครับ ตัวรถคันนี้จะเป็น สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินตัดดำ น้ำเงินจะเป็นแบบ น้ำเงินฟ้าๆน้ำทะเลนะครับ สวยสวยงามดีนะครับ ที่ด้านข้างก็จะมี ทำเป็นเชฟเหมือนแบบโค้งนะครับ นี่มีความลึกลงไปสวยงามนะครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าก็จะมี ด้านหน้าที่กระจังหน้าก็จะมีโลโก้ของ Bugatti นะครับ แล้วก็มีเบอร์สิบหก บอกความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือที่กระจังจะมีเบอร์สิบหกนะครับ แล้วก็ไฟหน้านี่ ลึกลงไปนะครับ มีแต้มสีมาให้ อืม ด้านข้างอีกข้างนะครับ เราดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายก็จะเป็นแบบ มีไฟท้ายนะครับ แต้มไฟท้ายมาให้ครับ ไฟท้ายยาว ลากมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ มีสปอยเลอร์มานะครับ ที่สปอยเลอร์ก็จะ เขียนว่า Bugatti นะครับ ด้านหลังจะเป็นเหมือนแบบช่อง ช่องของเครื่องยนต์นะครับ เว้าลงไป ทำมาได้แบบ สวยงามโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ซุปเปอร์คาร์นะครับ แล้วก็จะมีกระจก กระจกใสรอบด้านนะครับ ข้างในก็จะเห็น detail ของด้านในนะครับ มีคอนโซล มี พวงมาลัย คันนี้จะเป็นพวงมาลัยขวานะครับ ต้องดูจากด้านหน้า พวงมาลัยขวา มีเบาะอยู่ด้านในนะครับ แต่ด้วยคันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ ทรงแบบซุปเปอร์คาร์สปอร์ตมันจะเตี้ย มันก็เลยจะไม่ค่อยเห็น detail ด้านในมากนะครับ แต่สีทำมาได้สวยงามนะครับ มาดูที่ล้อกันบ้างนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อลาย มาตรฐานทั่วไปของ Tomica นะครับ สามารถ ยุบตัวได้นิดหน่อยนะครับ สามารถยุบตัวได้นิดหน่อย โดยรวมก็ถือว่า งานเนียนสวยงามนะครับ เหมือนรถจริง ถ้าเพื่อนๆสนใจคันนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ แฟนเพจ Gift to Kids นะครับ หรือว่าไปดูได้ที่ ไอ จี Gift to Kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมสามารถ สอบถามไปได้ที่ ไลน์ at gift to kids นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปรีวิวแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าเรามี รถคันไหนมารีวิว หรือว่ามีของเล่นอะไรมารีวิว จะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ